สวัสดีครับ ผมตู่ชัตเตอร์ Chanel วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาครับ คืออะไรเนาะ มีเสียมครับก็ตะกร้า ครับวันนี้เข้าป่าครับวันนี้ <laughs> เข้าป่าหาเห็ดนิดหน่อยครับ นี่แหละในป่านี่แหละครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือว่ายังไงก็ยังไม่รู้ครับ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเขาได้กันก็เลยมาครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินหาดูตามนี่แหละครับ จะได้หรือยังไงก็เดี๋ยวตามผมมานะครับ ครับผมตอนนี้เห็นแล้วครับ ชุดแรกชุดแรกแหกหมาน <coughs> เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้
หอมมาก
กำลังตูมๆเลย นี่ครับ เห็ดตะไคร้ครับ ภาษา <coughs> ภาคกลางเขาเรียก เห็ดโคกไข่ เห็ดของไข่ ครับผม โอ้คือลอดหูลอดตาเขาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ เมื่อคืนทั้งคืนเขามาไต่กัน อันนี้เรามากลางวัน
หอมมาก หอมอยู่ตรงไหน
ครับ เห็ดอันนี้มันจะมีกลิ่นแรงหน่อยนะครับมันจะกลิ่นหอมเลยครับ ถ้ามันนั่น ครับ <coughs> ป่านี่แต่ก่อนนี่ผมมาหาสมัยก่อนนี่ครับมัน <coughs> เมื่อสัก2-3 ปีที่แล้วเนี่ย เข้ามาแป๊บเดียวนะครับ ผมขึ้นเต็มในเห็ด ช่วงนี้ <coughs> วิทยาลัยมหาวิทยาลัยไอ้เทคโน เขามาสร้าง มหาวิทยาลัยอยู่ ในสวนนี่แหละครับ ทีนี้เขาก็เลย ไถมั่งอะไรมั่ง เชื่อเห็ดมันก็จะนั่นเจออีกแล้วครับผม เห็นอีกแล้ว
แม
บางที่มันก็เกิด บางที่มันก็เกิดไม่ทันครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับแนวหมู่นี่ บางทีเราเดินผ่านไปแล้วเราไม่เห็นนะครับ คนมาข้างหลังเขาเห็น บางทีก็อยู่ใต้ใบไม้ครับ ถ้าตาไม่ดีมองไม่ดีนี่ก็ไม่เห็นเลยครับ เมื่อกี้นี่เจอเขาสวนมาเมื่อกี้นี่ เขาได้เห็ดโคนครับ ดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆเลยเมื่อกี้นี่ครับ มาไม่ทันเขา คนมาก่อนก็ได้ก่อนครับ บางทีมาก่อนก็ไม่ได้ก็มีครับ คนมาทีหลังตามตูดมาทีหลังก็มันงอกพอดี แล้วแต่จังหวะโชคครับ หาเห็ดนี่อยู่ที่จังหวะโชค ทุกอย่างเลยครับ หาปูหาปลาหาเห็ดอยู่จังหวะโชค หาของกินทุกอย่าง หาเงินก็ยังครับ หาเงินนี่ก็อยู่กับโชคเหมือนกัน ป่าไม่ค่อยรกครับ พอเดินสะดวกเดินสบายอยู่ เสียงรถก็เยอะครับ เพราะมันเป็นป่าอยู่ข้างถนนข้างทาง <laughs> รถวิ่งตลอดวันนะครับ สมัยผมมาอยู่ใหม่ๆนี่ โอ้ เงียบครับ รถไม่ค่อยมีหรอก แต่ว่าเปลี่ยวก็เปลี่ยว เดี๋ยวนี้ความเจริญมันเข้ามาเต็มที่เลย พลุกพล่านเลยครับ เดี๋ยวนี้ เขาทำถนนใหม่ทำอะไรใหม่ แล้วก็คนย้ายเข้ามาอยู่เยอะ เพราะว่าเลยไปอีกประมาณสัก 3-4 กิโลมันก็เป็นพวกโรงงานเขตอุตสาหกรรมครับ แล้วก็บ้านจัดสรรที่เกิดขึ้นเยอะเลยครับ เลยทำให้ความเจริญเนี่ยมันคืบคลานเข้ามา จากที่เคยเงียบเดี๋ยวนี้โอ้ รถวิ่งครับ ตลอด ไม่ขาดสายครับ แต่ว่า <coughs> ในอีกไม่กี่ <coughs> ปีข้างหน้านี่ก็ โอ้ แน่นเลยแล้วครับคน ไม่ต้องห่วงครับแถวนี้ กลางคืนเขาก็มาไต่เอาไปกินหลายแล้วครับกลางคืน ส่วนมากกลางคืนก็จะหาดีกว่า เพราะว่ามันแสงไฟมันส่องครับ ส่องไปก็มันก็เห็นง่ายกว่าที่ว่าหากลางวันเพราะกลางวันเนี่ยบางทีใบไม้มันปิด มันอยู่กับใบไม้ ตาเรามองไปไม่เห็นแล้วครับเพราะอยู่ใบไม้ แต่ถ้ากลางคืนนี่ส่องไปมันจะสะท้อนครับ ถ้าเป็นเห็ดเห็นเห็ดอยู่เนี่ยมันจะสะท้อนแต่เห็ดเกิด แต่กลางวันเนี่ยอาศัยตาเอาครับ บางทีคนเดินออกหน้าไปเราไม่เจอหรอก เราเดินตามหลังมาเห็นพร้อม อยู่ที่จังหวะใบไม้เราเดิน อ๋อนี่ครับเจออีกแล้ว เห็ดปวกน้อยครับ กำลังเกิด นู่นอีก ครับ เดี๋ยวเอาดอกนี่กลุ่มนี้ก่อน โอ้ยลอดหูลอดตาเขาครับ <laughs> เฮ้ย ลอดหูลอดตาเข้ามา โอ้ยมีดก็ไม่ได้เอามาครับ นู่นนี่ เออ พอได้เล็ม <laughs> ทีหลังเขา ลอดหูลอดตาเขาเห็ดปวกไก่น้อย นี่ได้สักกลุ่มหนึ่งเลยครับโอ้ขอท่าขอท่าเลยครับ ครับผม มีอีกไหม อีกสักกลุ่ม โอ้ยังเงียบปิดเลยครับพี่น้องเอ้ย คือไม่เห็นเห็ดจ้อวันนี้ ได้ยังไม่กี่ดอกเลยครับ เดินไปเรื่อยๆครับ โอ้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  อะไรครับพี่น้องผมเห็นอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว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  อย่าปากอย่าปากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆย่องค่อยๆย่องครับผม ไม่รู้ว่าตัวอะไรครับ มันมีอยู่ในป่านี่นะครับ เฮ้ย ป่านี่ไม่น่าจะมีนะครับ ไม่รู้อะไรครับ ค่อยๆ ไปครับ ยืนอยู่ครับนะ เดี๋ยวนะครับ โอ้ มาหาเห็ดนี่มาเจออะไรเนาะนี่ครับ กำลังยืนอยู่ครับ ไม่ได้ยินเสียงผมเดินหรอกครับ จู่โจมเลยครับ โอ้ย ห่ามึงเอ้ยครับผม โอ้ย คิดว่าอะไรครับ กวางครับ โอ้ กวาง โอ้ กวางปูนปั้นครับ โอ้ อุตส่าห์แอบอย่างดีครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย นู่นครับ นู่นอีกสองตัวครับ
โอเค
โอ้ อันนี้ม้าครับ ม้า โอ้ ถึงว่าครับ ขนาดได้ยินเสียงแก๊กไม่ไหวติงเลยครับ นิ่งเงียบกริบเลย ม้า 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 ม้าน้อยครับ สองตัว โอ้ เขามาปั้นไว้ตั้งแต่เมื่อไรครับนี่ เก่าหมดแล้วครับ นู่นนี่ครับนี่ อีกสองตัวครับ โอ้โห แหม คิดว่าจะได้กินลาบกวางเลยครับ สเต็กกวางเนาะ นี่ ขาโต้ยครับ นี่ขาโต้ย โอ้ ต้นไม้ขึ้นเกาะแล้วครับ แต่เกาะได้สักขาหนึ่งเนาะครับ
No.
เออ สบายดีไหม เอ้ย ไม่พูดเลยครับนี่ กวาง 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 กวางป่าครับ ป่าจริงๆ เลยครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่มีใครกับเมียนี่ได้ครับนี่ กวางหางเหี้ยน ตกใจหมดครับผม คิดว่าจะได้กินไอ้ลาบกวางซะแล้วครับ มาหาเห็ดจะได้กินลาบกวางที่ไหนได้เป็นกวางปั้นครับ <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับ โชคดีนะครับเด้อ อย่ายืนตึงเมืองหลาย หากินเรื่องยานะ เออ ผอมหมดแล้ว <laughs> อ่ะ เราไปต่อ <laughs> เออ หาเห็ดต่อครับ มีกวางอยู่ในป่าเหรอ เชิงจะเงียบนะครับ เสียงจิ้งหรีด เสียงไอ้แมงอันนี้ร้อง เงียบอยู่ ไม่มีเห็ดเลย สงสัยเขาเอาไปก่อนว่าคนมาก่อนครับเนี่ย ธรรมดานี่ไม่เคยพลาดนะครับ มาเนี่ย มานี่ไม่เคยพลาดเลย อ่ะ
เห็ดปวกจิก
นี่เห็ดปวกจิกครับผม นี่หมู่น้อยๆครับกำลังขึ้น ครับ แต่มันจะไม่ใหญ่นะครับ มันก็อยู่แค่นี้แหละ ครับ อ่ะ เก็บเลยครับที่นี่ ดอกใหญ่ๆไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้ไปผสมผสานกัน มก โอ้ยยุงก็มากครับพี่น้องเลย ในป่า ป่าหนาฝนเนี่ยยุงมากแท้
เป็นเห็ดโคนนั่นโอ้ย
ๆ
คัตมาดเลยเนาะ
นั่นเลย
คัตมาดเก็บเลยเนาะ
อันนี้ไม่มีใครแย่งเลยครับ <laughs> เห็ดแบบนี้
บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นเอาเฮ็ดอย่างนี้เลย
ถ้าได้สัก ครึ่งหม้อนี่ก็เต็มปากเต็มคำคือกันเลย เอาไว้ก่อนครับดีกว่าไม่ได้ <laughs> ดีกว่าเดินเหนื่อยเปล่าๆครับ แต่ว่านั่งเก็บก็เมื่อยเหมือนกันนะครับเด้อนี่กว่าจะเก็บแล้ว <laughs> ดอกใหญ่เหลือเกิน นี่ถ้ามีสักเวิงใหญ่ๆนึงเนี่ยโอ้ยครับถ้าขึ้นแบบนี้ ขาวพรับ อย่างเงี้ยครับนั่งเก็บ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ลุกไปไหนเลยเลยครับ อันนี้มันจะดอกน้อยเหมือนกับเห็ดมันปูนะครับถ้าเป็นเห็ดมันปูเนี่ยมันจะเป็นดอกสีเหลืองๆจะขึ้นแบบเดียวกันเลยครับ เห็ดมันปูเนี่ย ครับ เลือกเอาแค่นี้แหล้วครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้เป็นเชื้อ
แบบนี้
เห็ดมันปูเนี่ยก็โอ้ยเก็บไม่ชนะเก็บเลยครับ แต่ว่าพัดอร่อยแท้ๆครับเห็ดมันปูเนี่ย พัดใส่ใบโหระพา ครับล้างดีๆแล้วก็พัดใส่ใบโหระพาครับ โอ้อย่างอร่อยครับ อ่ะไปต่อ ทีนี้ ครับผมอันนี้ใบ เขาเรียกใบอะไรครับเนี่ยใบเป็นยาแล้วครับเนี่ยเห็นเขาปีนเอาเต็มเลยครับ
ใบสาบ
ใบสาบเสือเนี่ย นี่ครับ เขาเอาไป กินทำเป็นยาเนี่ยเห็นแต่เขาขึ้นเราเต็มเลยครับ เห็นเขามาเอาอยู่ครับ ครับ คนที่เขารู้เขาก็มาเอาเด็ดไปครับ มาเก็บไป กินเป็นยา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าแก้อะไรนะครับ แต่เห็นเขาเอาไปกินกัน อันนี้ใบอะไรเนี่ย
ผมก็
ผักเม็ก
พักเม็ก
ต้นผักเม็ก
ส้ม
ครับ ต้นผักเม็กครับ เอาไปต้มแล้วก็ซุป กินก็ป่นปลา เหนื่อยอะไรครับ <laughs> ไม่ได้เฮ็ดเลย เดินจนสี่เหลี่ยมผืนผ้าวนไปวนมาอยู่ครับ อันนี้เป็นทางที่เขาตัดไว้ นี่เป็นรั้วรอบเขาจะทำไว้เป็นล็อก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 ครับ ฝั่งนี้ก็ล็อกหนึ่งครับ แต่ว่าเขาไม่หวงนะครับ ไม่คือไอ้ที่อะไรครับศรีสะเกษนะครับ ครับ อันนี้เขาไม่หวงเลยครับ หากินได้ตลอด นาเฮ็ดนี่เขามาได้ตลอดเลยครับ เขาไม่หวง ไม่คือศรีสะเกษนะครับ <laughs> แต่ละพื้นที่ยากนะครับ แต่ละหน่วยงาน ครับ พูดยาก แต่ว่าที่นี่ไม่มีปัญหาครับ ครับ หน่อมงหน่อไม้ก็มันจะมีอยู่ล็อกหนึ่งครับ ถึงฝั่งทางนู้นครับ มีล็อกหนึ่งเป็นป่าไผ่ครับเขาจะปลูกไว้ ในนี่มันจะมีป่าเบญจพรรณทุกอย่างเลยครับ รวมกันครับ มีต้นยางก็มีครับเขาปลูกยางไว้ครับเกือบ10 ไร่นะครับ ประมาณ10 ไร่อะไรยาง แล้วก็ป่าไผ่ดา ป่าไผ่นี่ถึงเวลาก็ไปเอาหน่อไม้ไปกินได้ครับ เอาไม้ไผ่เอาต้นไผ่ลำไผ่ไปทำประโยชน์ได้ครับ แต่ว่าอย่าขนไปเออกระเลิกอย่าขนไปเยอะ ครับเขาไม่ว่า พวกต้นยงต้นยาพวกอะไรนี่นะครับ ได้หมดเลยเนี่ยถ้าคนรู้เรื่องยาเขาจะเข้ามามันก็นี่แหละครับ ผมเห็นเขาเคยเอาไปขายอยู่ในเมืองอยู่เขามาขุดเอาอยู่ในนี่แหละ ต้นยาสำหรับคนที่เขารู้เรื่องยานะครับ แต่ผมเนี่ยรู้แต่เฮ็ดอย่างเดียว <laughs> แต่วันนี้ไม่เข้าท่าเลยครับ เดินจนเหนื่อยจนล้าเลยครับ มาสองคน มาสองคนก็คุณกาญจนาสายลุยครับ อันนี้คนออกนานี่ลุยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหาปลาหาเห็ด หาหอยงมหอยก็เปลี่ยน เนี่ยคนนี้ครับ สายลุยนะครับคนนี้สายลุย ครับผม ไปเรื่อยๆครับ ครับผม ก็ วันนี้ก็ เดินจนเหนื่อยจนล้าเลยครับ รอบป่าเลยครับ ก็ไม่ได้เท่าไรหรอกครับเพชรไม่ได้มี มาไม่ทันเขาดาครับเขาเอาไปหมดลากลางคืนเขาก็มาไต้ด้วยครับ มาไต้ด้วย แล้วก็พวกที่เขามาแต่เช้ากันเต็มเลยครับในป่า ก็ทยอยออกไปแล้วเขาก็ได้กัน ไม่ค่อยได้เท่าไรครับ ผมก็ไม่ได้เท่าไร เพราะว่า มันดินมันชุ่มนะครับ มันต้องรอประมาณสัก2-3 วันน่ะ พอแดดออกแกกล้าสักหน่อยครับเพชรมันถึงจะแตกออกมา ตอนนี้ดินมันยังเปียกน้ำไหลอยู่ครับ เพราะว่าฝนมันก็เพิ่งตกดา ก็ได้นิดเดียวนะครับ ได้สับนี้แหละครับ พอได้ไป ตำพริกเฉยๆนะครับเนี่ย เห็นไหมเนาะ นี่ครับเนี่ย มีเห็ดปวกไก่น้อยครับไอ เห็ดโคกไข่ครับเห็ดตะไคร้ ได้แค่นี้แหละครับ <laughs> เดินจนล่า ก็ เหนื่อยครับ <laughs> ไม่ได้มันก็เหนื่อย เดี๋ยว จะไปทางใหม่ครับทีนี้ <laughs> ทางบกแล้ว สงสัยจะลงทางน้ำแล้วครับตอนนี้ <laughs> น้ำก็อากาศเลยครับยังไม่รู้จะไปยังไง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะ เพียงพอที่นี่ครับ ยุงกันหลายๆครับผม ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ผมก็กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมได้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ตู่ชัตเตอร์นะครับ Channel นะครับทำมาหากินเลาะบ้านเลาะถิ่นบ้านเองครับ ไม่ไปไกลก็ใครหรอกผมก็อยู่แต่นี่แหละเลาะบ้านผมนี่แหละครับ นะครับถิ่นโคราชบ้านเราเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอกล่าวคำว่าครับสวัสดีครับ